เราอยู่ในงานทีเด็กนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ดู ไฟวิดีโอใต้น้ำตั้งแต่เริ่มสตาร์ทตั้งแต่เริ่มเลเวลมือใหม่จนถึงระดับโปรเลยว่าในงานทีเด็ก ครั้งนี้จะมีบูธไหนที่เอาไฟวิดีโอมาให้ทดสอบทดลองแล้วก็มาขายบ้าง เดี๋ยวเราไปลองบูธแรกกัน เดี๋ยวเราไปที่โปรไดก่อนไปครับ เริ่มบูธแรกนะครับ เราอยู่กันที่โปรไดนะครับ เดี๋ยวเรามา ถามเรื่องเกี่ยวกับไฟวิดีโอใต้น้ำกันนะครับ
สวัสดีครับพี่ชาติ
สวัสดีครับพี่ตี้ครับ ก็จะขอคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องไฟวิดีโอใต้น้ำของที่บูธบ้างครับ
ครับ ไฟ ไฟวิดีโอใต้น้ำของ ProDive นะครับ ก็จะเป็นของยี่ห้อ X Adventurer นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ไฟที่แบบเป็น Light Torch อันนี้มันเป็นไฟส่องหาของธรรมดานะครับ
ครับ
ของเราจะเริ่มตั้งแต่ตัว สองพันห้าร้อย จริงๆ มีตัว พันห้าร้อย ลูเมนด้วยนะครับ ตัวนั้นเล็กกระทัดรัดเบาสบาย แต่ว่าแสงไฟเนี่ยบางทีอาจจะไม่เพียงพอสักเท่าไหร่ มันก็ขึ้นมาเป็นตัว สองพันห้าร้อย ลูเมน
ครับผม
ตัว สองพันห้าร้อย ลูเมนเนี่ยเป็นตัวขายดีมากๆ ราคาไม่แพงจนเกินไปเนาะด้วยกำลังไฟ สองพันห้าร้อย ลูเมนเนี่ย นอกเหนือจากนั้นมันยังสามารถปรับโหมดได้นะครับ
อ๋อครับผม
ปรับโหมดได้ มันจะเป็นโหมดสีแดง สีฟ้า สีชมพูนะครับ ก็จะช่วยให้เราเอาไปส่องฉากหลังแล้วสร้างเป็นแบบภาพที่มีความมีสีสันมากขึ้นเนาะ
ครับผม
แล้วก็มีไฟขาวธรรมดานะครับ ซึ่งองศาไฟเนี่ยค่อนข้างกว้าง องศาไฟค่อนข้างกว้างเนี่ยก็จะช่วยทำให้มัน cover สิ่งที่เรากำลังจะถ่าย นอกเหนือจากนั้นถ้าเราอยากถ่ายให้ภาพเนี่ย ให้ตัวสัตว์เนี่ยดูมีความโดดเด่น เราก็อาจจะใช้เป็นไฟ snoot ได้
อืมครับผม
อ่าตัวนี้มี snoot มาในตัวไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาตัว snoot ครอบนะครับ
ครับ
ตัวแบบก็ดูโดดเด่น ฉากหลังก็จะมืดถัดจากตัวนี้มา ซึ่งมันอาจจะเป็นไฟตัวที่เล็กนิดนึง ถ้าเราอยากได้ไฟที่มีกำลังไฟมากขึ้นหน่อย เช่น ไปใส่ GoPro ไปใส่กับ ที จี ไว้ถ่ายวิดีโอ ก็อาจจะเป็นตัว สี่พันห้าร้อย ลูเมน
อ๋อ
อ่าตัว สี่พันห้าร้อย ลูเมนกำลังไฟก็แรงขึ้นมานะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ยังปรับกำลังไฟมีไฟสีต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นไฟอีกตัวที่หน้าตาคล้ายๆแบบนี้ แต่ว่าตัวเล็กลงเป็น ห้าพัน ลูเมน ห้าพัน ลูเมน ตัวนี้ ตัวนี้เป็นของใหม่เข้ามาก็เป็นวันนี้ขายดีเลยตัว ห้าพัน ลูเมนนะครับ ตัว ห้าพัน ลูเมนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเอาไฟ ห้าพัน ลูเมนมาให้ดู
ได้ครับ
อ่ะตอนนี้ข้ามไปตัวแปดพันลูเมน
อันนี้อันนี้ อันนี้ระดับโปรเลยใช่ไหมฮะถ้าตัวนี้
อ่าตัวนี้ระดับโปรตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูเมนนะ
หมื่นห้า
หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูเมน
บาทหรือ
<laughs>
ทราบราคา ขอทราบราคาได้ไหมครับ
ราคาตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ นี่เลย
อ่า
ราคาเต็ม สามหมื่น กว่า ลดเหลือ
อ๋อ
สองหมื่น กว่า
ในงาน เฉพาะในงานนะครับ
เฉพาะในงานเท่านั้นนะ ตัวนี้วัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอย แข็งแรงทนทานนะครับ สามารถปรับกำลังไฟด้วยตัวด้วยตัว knob ตัวนี้ ทำให้ปรับกำลังไฟได้แต่ละ step เนี่ยมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะ ด้านหน้าเป็นโดมช่วยกระจายแสง นะครับแล้วก็ตัวไฟเนี่ยเป็นไฟแบบคลีประมาณสัก
ครับผม
เก้าสิบหก คลี เก้าสิบหก ก็จะมีความใกล้เคียงกับธรรมชาติมาก เนาะแล้วก็ตัวหน้าโดมเนี่ยเป็นกระจกเป็นกระจกมีความแข็งแรง
ครับ
แล้วก็ช่วยกระจายแสงได้ดีเลยครับ เพราะฉะนั้นสายถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็ใช้ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ใช้ไปก็ค่อนข้างค่อนข้างจะพอใจ แล้วเขาก็ยังมี strobe mode ด้วย strobe mode เนี่ยเราใช้ไฟตัวนี้แทน
อ๋อ
strobe แล้วก็ยิงไฟไปได้เลยนะครับก็ช่วยทดแทนเรื่องการถ่ายภาพนิ่งอะไรต่างๆได้
ครับ ครับ มาแล้วครับ semi-pro
อ่าตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมตัวมันจะเล็กกว่าตัวตัวหมื่นห้าเยอะพอสมควร
ครับผม
น้ำหนักเบาครับ น้ำหนักเบากำลังไฟ ห้าพัน ลูเมน ด้านหน้าเป็นโดมช่วยกระจายแสงเช่นกันนะครับ แล้วก็ไฟเนี่ยเป็นคลีเก้าสิบหก เช่นกัน สามารถปรับกำลังไฟแล้วก็ยิงเป็น strobe boost ได้ถึง แปดพัน ลูเมน
โอ
นะครับแต่แน่นอนครับเวลาเรา
้
boost กำลังไฟขึ้นมาเนี่ยมันก็กินแบตนะก็ต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
ก็โดยประมาณไฟของเอ่อ X Adventurer ก็ประมาณนี้ครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ